สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับสองท่านครับ
ค่ะ พี่จุงสรุปออกมาที่อายุ 60 ได้เงิน10,000แต่ว่าไปได้ตอนตรุษจีนก็จะประมาณ
เนี่ย
4 ล้านคน
ใช่
ภาพโดยรวมทุกคน
ตรุษจีนคือ 29
ฮะ
29มกรานะมาเร็วตรุษจีนปีนี้
ใช่ค่ะ
แต่ก็เฉียบไปปีหน้านะคะ
สี่ล้านคน 4 ล้านคนใช่ครับ
4 ล้านคน
อืม
แต่ที่เราเห็นก็คือ หุ้นกลุ่มที่มันน่าจะได้ประโยชน์มันขยับขึ้นมาละ อันนี้เป็นเรื่องที่ 1 เรื่องที่ 2 คือเรื่องของแก้หนี้
ฮะ
อืม
พักชำระดอกเบี้ย 3 ปีให้กับหนี้ต่างๆที่แบบเป็นหนี้เสียไม่เกิน
อืม
1 ปี ภาพโดยรวมของมาตรการที่ออกมาจริงๆต้องบอกกันว่ามันเป็นข่าวมาก่อนหน้านี้ละแต่พอมันออกมาเฉลยออกมาแล้วเป็นมติครม.ปุ๊บ
อืม
ที่ขึ้นมามันจะมี sell on fact ไหมพี่ หรือว่ามันจะมีกลุ่มไหนที่เราตามต่อได้ละว่ามันจะเป็นกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบนี้
ครับคือจริงๆหมื่นหนึ่งเนี่ยผมคิดว่า เรามี experience